อีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องเดินหน้าค่ะกับการเดินหน้า120 วันวาระกระท่อมสร้างภูมิคุ้มกันเยาวชนชายแดนใต้นะคะซึ่งศอบต.ค่ะก็ได้เดินหน้า120 วันวาระกระท่อมเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันเยาวชนชายแดนใต้ค่ะ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะเดินหน้าเชิงรุกตามแผนปฏิบัติการ120 วันวาระพืชกระท่อมล่าสุดนายธีรวิทย์เทียนคาโรดผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาเพื่อความมั่นคงศอบต.พร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะลงพื้นที่โรงเรียนลุกมานุนฮากิมตำบลบาโรอำเภอยะหาจังหวัดยะลาเพื่อเยี่ยมเยี่ยมและก็เยี่ยมชมติดตามกิจกรรมการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาพร้อมทางเยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชนเกษตรนวัตกรรมลุกมานุนฮากิมโกโก้กิตอโดยมีดร.อับดุลฮาฟิดฮิเลเจ้าของโรงเรียนแล้วก็บุคลากรให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ
อืม
การลงพื้นที่ในวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนนโยบายต่อต้านยาเสพติดของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและพันตำรวจโทวรรณพงษ์ขชรักษ์เลขาธิการศอบต.เทมุ่งเน้นการสร้างความเข้มแข็งจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนค่ะ สำหรับแนวทางการป้องกันยาเสพติดในโรงเรียนนะคะดร.อับดุลฮาฟิดเปิดเผยค่ะว่าโรงเรียนจะใช้สภานักเรียนเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อน
อืม
ซึ่งใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีโรงเรียนเอกชนกว่า400แห่งที่มีกลุ่มนักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมปลายรวมกว่า 300,000 คนและก็ทางโรงเรียนเชื่อมั่นว่าพลังของสภานักเรียนจะเป็นกำลังสำคัญในการต่อสู้กับยาเสพติดและก็การเยี่ยมชมในวันนี้เนี่ยไม่เพียงเป็นการให้กำลังใจแต่ว่ายังเป็นการสำรวจแนวทางที่จะเป็นต้นแบบสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาซึ่งก็จะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในพื้นที่ต่อไปค่ะ
ขณะที่ร้านขายยาไล่แห้งค่ะก็ได้คุมเข้มขายยาแก้ไอวัยรุ่นหลังปลดล็อกกระท่อมชายเสรีนะคะก็พบปัญหาการใช้ในทางที่ผิดค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นที่นิยมนำใบทอมเนี่ยไปต้มผสมกับน้ำโค้กแล้วก็ยาแก้ไอค่ะซึ่งมีฤทธิ์กดประสาทส่งผลให้เกิดอาการคลายภาวะมึนเมาจนกลายเป็นเครื่องดื่มผิดกฎหมายที่รู้จักกันในชื่อเซคุณรอยค่ะเภสัชกรแล้วก็ผู้ช่วยร้านขายยาเนี่ยก็ต่างยืนยันค่ะว่าจะตรวจสอบพฤติกรรมผู้ซื้ออย่างละเอียดหากพบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมาซื้อยาแก้ไอปริมาณมากโดยไม่มีเหตุผลชัดเจนก็จะปฏิเสธการขายทันทีนะคะนางมานิเยซาอิผู้ช่วยร้านขายยาในพื้นที่ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าถึงแม้ว่าจะมีวัยรุ่นมาสอบถามซื้อยาแก้ไอบ่อยครั้งค่ะแต่ว่าทางร้านเนี่ยไม่เคยขายแล้วก็ให้คำแนะนำถึงอันตรายถึงของการผสมยาแก้ไอกับน้ำท่อมนะคะพร้อมกับเตือนว่าการบริโภคต่อเนื่องเนี่ยอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพทางร่างกายและก็จิตใจค่ะขณะนี้ก็ยังไม่พบการขายเซคุณรวยในร้านขายยาในพื้นที่แต่ว่าปัญหาการใช้กระท่อมในทางที่ผิดก็ยังคงต้องได้รับการแก้ไขอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนที่อาจเข้าถึงเครื่องดื่มผสมกับกระท่อมเนี่ยได้ง่ายขึ้น แล้วก็ถึงแม้ว่าการบริโภคกระท่อมในรูปแบบดั้งเดิมจะไม่ผิดกฎหมาย แต่ว่าการนำไปผสมกับสารอื่นเนี่ยเพื่อสร้างฤทธิ์เสพติด ก็ยังคงเป็นปัญหาที่ต้องเฝ้าระวังนะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงร้านขายยาในพื้นที่ต่างร่วมมือกันเพื่อเฝ้าระวังการใช้พืชกระท่อมในทางที่ผิดนั่นเองนะคะแล้วก็รวมถึงการรณรงค์ให้ความรู้ถึงอันตรายของการบริโภคแบบเสี่ยงเหล่านี้นั่นเองนะคะ
อืม
นี่ 120 วันต้องมีการขับเคลื่อนเดินหน้านะวาระกระท่อมไม่เอาจะได้เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับน้องๆเยาวชนในชายแดนใต้นั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ